หลวงปู่เจ้าคะ ดิฉันต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วยมานาน บางทีก็เหนื่อยใจ รู้สึกท้อ ควรทำอย่างไรเจ้าคะ
โยมเอ๋ย การได้ดูแลพ่อแม่นั้น ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นบุญใหญ่ เป็นหนี้เก่าที่เราจะได้ชดใช้ ด้วยความกตัญญู แม้ร่างกายจะเหนื่อย ใจก็อย่าให้ท้อ ให้คิดเสียว่าทุกครั้งที่เราป้อนข้าว ป้อนน้ำ เช็ดตัวให้ท่าน ก็เหมือนได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าเช่นกัน บุญจากการดูแลพ่อแม่นั้นจะคุ้มครองโยมทั้งชาตินี้ และชาติหน้า ความเหนื่อยกายไม่นานก็หาย แต่บุญที่เกิดขึ้นจะติดตามเราไปตลอดกาล การดูแลพ่อแม่คือมหากุศลที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าการทำบุญใดๆ อย่ามองว่าเป็นภาระ แต่จงเห็นว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐ ที่ไม่ใช่ใครจะได้ทำ